สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ วันนี้มา SetระบบLive ที่ แถวโรงเกลือนวนคร รอบนี้จะเป็นขายของทั่วไปนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นของคุณเอ็มคุณเอ็มเขาอยู่ที่โกดังเป็นโกดังเลย ขายของเป็นโกดังเลย นี่คือฉากพอเป็นโกดังปุ๊บแม่ง space เยอะมากผมชอบมากเลยอาฉากที่เขาขายของทั่วไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีกล้องอยู่สองชุดคอมสองเครื่องอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็อันนี้ไฟพี่เขายิงออกมาแล้ว แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองจัดใหม่กันดู เพราะจริงๆแล้วมันจะต้องปิดชัตเตอร์ตรงนี้ลง ไม่งั้นแสงเข้าแล้วเดี๋ยวจัดไฟยากอีก อ่ะแพ็คของกันอย่างหนักหน่วงแล้วเริ่มงานกัน ทีนี้เดี๋ยวลองจัดไฟ ไฟเนี่ยเดี๋ยวผมวางไว้เป็นไอตัว Nicefoto ตัว Live Beauty Set จริงๆอันนี้มันเป็นชุดเก่านะครับ เป็นชุดที่ผมเคยทำมานานละ เป็น Home Studio Set ของ Nicefoto เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู นะครับนี่ หนึ่งพัน บี Mark ทู ก็จะไม่ใช่โคมลอยยี่เป็ง เพราะว่าจริงๆกว้างขนาดนี้โคมลอยยี่เป็งอาจจะไม่จำเป็นละ ยิงแสงไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า บริเวณภายนอกพื้นที่มันกว้างอ่ะเราไม่ต้องการแสงนุ่มไม่เห็นทั้งหมดอ่ะเรายิงเข้าไปให้มันชัดๆไปเลยดีกว่า โคมไฟมันจะมีสองฝั่งใช่ไหมครับ ซ้ายขวาไฟสตูดิโอไอไฟแบบนี้มันดีตรงที่มันสามารถปรับ dimming ได้ มันไม่ได้เหมือนไอไฟป๊อกแป๊กพวกนี้ที่มันปรับ dimming ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอตัวนี้ถามว่าตัวเก่าของพี่เขาก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้มีเนี่ยตัวเตี้ยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ใช้ยิงเป็น backlight เอา backlight ก็คือยิงเข้าข้างหลังเอา ก็คือพูดง่ายๆถ้าดูจากพื้นที่เนี่ยสี่เหลี่ยมเนี้ยไฟจะยิงเข้าจุดกลางเลย เขาจะยืนอยู่ตรงข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ประมาณนั้น ทุกทิศทาง background ก็เป็นแบบนี้กว้างๆกว้างๆไปนะครับ ที่เหลือก็คือจัดแสง คุณเอ็มปิดปิดชัตเตอร์ให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวปิดชัตเตอร์นะครับ ให้แสงมันลดเหลือน้อยที่สุด จริงๆแล้วต่อให้ปิดลดเหลือน้อยที่สุด ตรงนี้มันก็ยังสว่างอยู่นะ เพราะว่ามันมีแสงลอดจาก ตรงนี้แล้วก็จากบนเพดาน ตรงนี้อีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันยังพอที่ต่างได้ เนี่ยแสงหายไปเยอะมาก พอปิดแสงข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดไฟทุกดวงก่อน ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่แค่สี่นะครับ เหลือไอ้ดวงหนึ่งตรงนี้ ก็นะครับ อืมอ่ะ ยิงไว้ตรงนี้ก่อน อืม ถ้าเปิดไฟ โอเค ก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ที่ลองเข้ามาอยู่ในเฟรมก่อน อ้าวกล้องหลักก่อน กล้องหลักโอเคไหมครับตอนนี้ มืดไปไหม สว่างมากก็กลัวแสงเขาเรียกว่าสินค้าจะวาบ อ่ะลองหน่อย ตอนนี้วาบไหม ถ้าวาบก็ต้องถอยออกมาหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมหัวมัน ล็อกไม่ได้แบบนี้ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวผมขยับไฟออกห่างหน่อย ฮึบ ฮึบ โอเค ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ยังมืดอยู่ไหม นี่ผมถอยไฟออกไปมันจะได้ไม่วาบ อืม
อ่ะ ลูกค้าขาอันนี้ แบบหนาๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมีช้อนแล้วก็มีที่กั้นแบบนี้ให้ด้วยแข็งแรงทนทานเขามีเป็นสองสีน้องลีลาคุมะ อ่าเหมาะมากค่ะห่อกับข้าวไปได้แล้วคืออย่างดีเป็นลิขสิทธิ์แท้เนาะลอลิงสองห้าหก เท่าไหร่ ให้ลูกค้าเลยแปดสิบสองบาทรหัสเลยลูกค้าน้องให้แปดสิบสองบาทนะคะทุกคนเอ่อขนาดเจ็ดร้อย มิลลิลิตร เจ็ดร้อยซีซี เจ็ดร้อยมิลลิลิตร นี่จะเป็นน้องลีลาคุมะแถมช้อนให้ด้วยนะคะลอลิงสองห้าหกใช่ไหมลอลิงสองห้าหกให้แปดสิบสองบาทจัดไปค่ะ ตรงนี้เป็นที่กั้นเอาออกได้ถ้าลูกค้าไม่ชอบนี่พร้อมช้อนแถมช้อนแบบนี้ไปให้ใครรับค่ะลอลิงสองห้าหกไป ไปเลย นี่เอา cooler มาเอากระติกน้ำ cooler มา